มาเลยครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงไอ้บ่แม่นกินข้าวเช้า
เอาตอน
หลังจาก ตั้งระดับเสา
สี่โมงกว่า
ได้หกต้นหรืออีกสามต้น ตอนนี้ก็ประมาณวันที่สามสิบเอ็ด สี่โมงครึ่งเอ้ยสี่โมงยี่สิบนั่นเอาเลยพ่อไงผัก นี่ครับผักขาวนะครับเด้อ เอาเอา <laughs> อยากกินผักอะเนี่ย
เอามีแก้วอยู่แต่ว่า
เอามา
เอาธรรมชาติ
ผักต้องมันตัดต้นไม้
อืม อืมอย่าตัดธรรมชาติ ผมบอกเลย เป็นไงห้อง สี่สิบแปดชั่วโมงบ่มื้อนี่
สี่แปด
สี่แปดบ่
อีกระปูกับธรรมชาติเด้อครับ
สี่แปด
เหมาะนะ
ตัวใหญ่เลย
อีกระปูเนี่ย เอาคำเขาจิ้มกระดองมัน
น่าเห็นบ่
อืม
อืม
นี่นุ่มใหญ่เพิ่นนั่งอยู่กลางหมู่เนี่ยนุ่มอาวุโส ใส่หมวกแก๊ป ดำๆเนี่ย
คือว่าถอดหมวกอะไรเหรอ มันหนาว
มื้อนี้อาจจะแล้วเร็วกว่า สี่สิบแปดชั่วโมงเพราะว่า มีช่างเชื่อม หูกินนี่ <laughs> จะมาเสื่อมในเครื่องมือ จากนี้ฮอดเที่ยงฮอดบ่าย เดี๋ยวขึ้นแล้วก็ให้เสื่อม เครื่องมือ แล้ว น้าหำพ่อใหญ่หำ ชื่ออีหลีบ่พ่อใหญ่หำ <laughs> ก็จะเอ่ย
หมอตัวเด่น
อืมชื่อ แม่นอีหลีตั้งอีหลีบ่หำ
อ๋อ เนี่ยคนอยู่สุพรรณบุรีตัง
อืม
แล้วแม่เจ้าตั้งไง
เขาเลยเปลี่ยนเป็นชื่อตาอำ
อ๋อ
ทำไงอ่ะ
ชื่อจริงๆชื่อสุพนิช
ชื่อเหรียญที่พ่อแม่ตั้งให้เลย
ชื่อพ่อแม่ตั้งให้ตอนเกิดวันเกิดวันศุกร์ทองสุก
อืม อ๋อ เอาคือผมตัวนี้พ่อแม่ซื้อยังบอกเพิ่น
<laughs>
ซื้อยัง
ยังก็แม่
<laughs> ซื้อสมแพง
พอเกิดวันศุกร์พ่อแม่ก็เลยตั้งให้วัน
แห้งสดเสมอ
แม่สมแพง โอ้ยบ่ให้กินซ้ำปิดนี้
คนไหนเกิดวันพฤหัสก็ตั้งชื่อว่า ฮัท
ผักเมฆครับผักเมฆ
จ้าเสาตั้งตั้งชื่อให้กับชื่อจ้าเสาเกิดวันเสาร์
โอ้เสียบครับพี่น้องเอ้ย
ผมมานี่มื้อเช้านี่ครับ
อืม
มาหนึ่งน้องคนนี้ หัด
อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวต่อกันตอนบ่าย